กลับมาติดตามทันข่าวไทย พี บี เอส กันต่อนะคะ แม้จะยังไม่มีข้อสรุปว่าหลังจากที่มีการยกเลิกพระราชกำหนดกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะคสช.จะอนุมัติงบประมาณบริหารจัดการน้ำตามที่กรมชลประทานวางแผนวงเงิน เก้าแสนล้านบาทหรือไม่ แต่ว่าตอนนี้ภาคประชาชนบางส่วนก็ที่จับตาโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นต่างก็ไม่เห็นด้วยค่ะที่จะใช้งบประมาณเป็นตัวตั้งในการแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำของประเทศนะคะ เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเหมือนกับรัฐบาลชุดที่แล้ว ติดตามจากรายงานของคุณ Jiraporn Khumphaphan ค่ะ
แผนการบริหารจัดการน้ำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนซึ่งอาจจะมีการใช้งบประมาณมากกว่ารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจาก สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทเป็น เก้าแสนล้านบาทก็ยิ่งสร้างความสับสนให้กับประชาชนไทย พี บี เอส ได้สอบถามกับอธิบดีกรมชลประทานได้รับการชี้แจงว่างบ เก้าแสนล้านบาทคือแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานในระยะ สิบ ปีที่จะเสนอให้กับคสช.พิจารณา โดยแผนครอบคลุมการบริหารจัดการน้ำทั้ง ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำทั่วประเทศเช่นการฟื้นฟูป่าต้นน้ำแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำป้องกันน้ำท่วมรักษาคุณภาพน้ำและจัดทำระบบบริหารจัดการน้ำโดยเน้นการเพิ่มพื้นที่ชลประทานงบประมาณมากสุด หกแสนล้านบาทใช้เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำรองลงมาคือป้องกันน้ำท่วมจำนวน สองแสนล้านบาท
งบประมาณที่ที่วางไว้เนี่ยเป็นกรอบการดำเนินการสิบปี นะ ไม่ได้แยกออกมาต่างหากจากเรื่องงบประมาณปกติ เพราะฉะนั้นงบประมาณปกติเนี่ย ปกติเนี่ยในเรื่องน้ำเนี่ยทุกหน่วยงานที่ได้ดำเนินการเนี่ย ก็ปีหนึ่งเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่นล้านบาท นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า ปีปีหนึ่งเราเอาตีว่าได้หกหมื่นล้านบาทเนี่ยสิบปีก็หกแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นการทำยุทธศาสตร์ฉบับนี้ หมายความว่าการตั้งงบประมาณปกติก็ต้อง เป็นไปตามยุทธศาสตร์นี้ด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเงินส่วนที่เพิ่มจริงก็คือประมาณสามแสนล้าน
ความกังวลใจของภาคประชาชนมีเห็นอย่างต่อเนื่องโดยประธานมูลนิธิการจัดการน้ำแบบบูรณาการตั้งข้อสังเกตถึงการเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้ของนายกรัฐมนตรีเมื่อปลายปีที่ผ่านมาว่าอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับโครงการบริหารจัดการน้ำที่จะเกิดขึ้น
ยังมีข้อสงสัยว่ากรณีของการรีบเร่งเรื่องเงินกู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ บาปกรรมที่รัฐบาลที่แล้วเนี่ยไปตกลงกับบริษัท ต่างชาติไม่ว่าจะเป็น K-Water บริษัท เอ็น ที ดี ของจีน แล้วที่นายกไปเยี่ยมทั้งจีนและเกาหลีไปรับปากอะไรกันมาหรือเปล่าเลยมาผลักดันเรื่องแผนเงินกู้
สอดคล้องกับอดีตที่ปรึกษาด้านน้ำของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะนำโครงการที่มีกระแสการคัดค้านในสมัยรัฐบาลที่แล้วกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง
ผมเชื่อว่าทุกอันเอากลับมาทำใหม่ ทุกอันเอากลับมาทำใหม่แต่ว่าจะเป็นการเอามานำเอามาทำใหม่แบบตกแต่งพันธุกรรม เอางี้แล้วกันนะฮะว่าโอเคจุดที่มีปัญหาที่จะไม่ผ่านก็วกกลับไปในจุดใหม่ อย่างเช่นกรณีแม่กลองซึ่งมีแรงต้านเยอะลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยซึ่งผมก็บอกตลอดเวลาว่าคิดได้ยังไงเอาเอาน้ำจากตะวันออกไปลงตะวันตกยกยกน้ำขึ้นไปยกได้ยังไง
แม้จะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าคสช.จะอนุมัติงบประมาณ เก้าแสนล้านบาทหรือไม่ แต่นักวิชาการด้านน้ำและภาคประชาชนบางส่วนก็เตรียมเคลื่อนไหวคัดค้าน เพราะเชื่อว่าจะสร้างความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ใช้งบประมาณมาเป็นตัวตั้งในการแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกัน Jiraporn Khumphaphan ไทย พี บี เอส รายงาน